เรามูหนักเหมือนกันนะ
แล้วก็ซ่อม
แสนกว่าบาท ไม่คิดว่าเวิร์กพอยต์จะเอากูไป แซ่บมากก็คือโป๊สุดๆคืออีพีคิดคือติวติวติวลูกดิวของดิฉันโทรมาบอกว่าตั้งท้อง
เออ
Happy New Year นะคะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่ตึก King Power มหานครค่ะซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เขาจะมีแบบจุดถ่ายรูปแบบ festive ต่างๆตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยซึ่งเขาบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยคือน่ารักมากๆซึ่งวันนี้สับปากหวานเจี๊ยบก็เลยจะพาไป on tour นิดนึงค่ะและพร้อมกับ recap ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดนะคะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะดีจะร้ายจะสุขจะทุกข์ยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามไปฟังกันวันนี้ในรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะนี่ค่ะ King Power มหานครค่ะไป
เลิศ
ตอนนี้เราเข้ามาถึงปุ๊บซ้ายมือเรามีคาเฟ่น่ารักน่ารักเลยค่ะชื่อว่าร้าน Easy นะคะซึ่งดูสิคะเค้กเป็นน้องลูกหมูทุกคนเหมาะกับดิฉันมากสุดๆหูสามตัว
ไม่ไง
น่ารักมาก
นะเรามีกิมมิคคือจะเป็นแบบเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงโชคมูเตลูนิดนึง
เสียงเสียงรักเรามูหนักเหมือนกันนะ
เออ
สิบสี่
โอ้โห moment ที่เสี่ยวที่สุดแห่งปี
เดี่ยวเลยเหรอเกรซคือหวานว่าตอนที่ไปปารีสล่าสุดอย่างเงี้ยเรื่องแมสเขาก็แทบจะไม่ใส่กันแล้วอย่างเงี้ยในทีมเราอ่ะไอกระดอกกระแดกกันหมดเลยอ่ะ
เสี่ยว
มันน่าจะอย่างเงี้ยหวานจำได้ว่าหวานเปิดประตูบอกคุณพึ่งคะหวานเป็นโควิดคุณพึ่งฮะแล้วบอกก็ปิดประตูเลยแล้วทุกคนก็ช็อกกลับมาถึงไงอย่างแรกอ่ะคือแยงจมูกเลย
อาการ
test เลย
ไม่เป็นเสี่ยวซ่าน
ต่อไปค่ะ
เสี่ยวที่สุดอ่าพี่หวานกวนเลย
อุ้ยนี่หกหรือเก้าหรือเก้าหรือหกอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมีเก้าเราจะเป็นหกเขามีหกเราจะเป็นเก้า
โอเคอ่ะก้าวไปเลยค่ะ
เก้า ของในปีนี้ที่ซื้อแล้วราคาแพงที่สุด
น่าจะซื้อรถแหละการซื้อรถของหวานนะเหมือนคนบ้า ให้ฟังอาจารย์เอกสะกดจิต
คือหวานเนี่ยซื้อรถพร้อมอาจารย์เอกคันที่แล้วนะเออแต่ทำไมรู้สึกว่าอาจารย์เอกอะซ่อมบ่อยซ่อมบ่อยเดี๋ยวก็ซ่อมอันนี้สามหมื่นซ่อมอันนี้ห้าหมื่นทำไมมันต้องเสียเยอะขนาดนี้ตลอดเวลาเลยหวานเลยบอกอาจารย์เอกอยู่เปลี่ยนรถเถอะ
จนกระทั่งรถหวานน่ะพีพีขึ้นรถหวานก่อนพีพีก็ทักก่อนเลยว่าพี่หวานแอร์พี่หวานไม่ปกตินะเพราะเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวมันร้อนมันเย็นหวานก็บอกไม่นะพี่พีพี่ยังหนาวอยู่เลย
เอาละเอาละ
น้องหนุ่มขึ้นน้องหนุ่มก็บอกบอกว่า
อ่ะเป็นทาง
เอาเริ่มละ
ไม่น่าใช่แล้วล่ะเลยเลยให้คุณซีเนี่ยเอา
เริ่ม
เนี่ย
รถเนี่ยไปเข้าศูนย์ สรุป
สรุป
เขาบอกว่าไอ้หม้ออะไรก็ไม่รู้ตรงกลางอ่ะเสีย
เอา
ราคาซ่อม
แสนกว่าบาท แพงกว่าซานเอกอีกซ่อมออกมาเสร็จปุ๊บหวานก็ถามซานเอกยูเป็นยังไงบ้างแล้วว่ายูซื้อรถหรือยัง ไอกำลังดูดูอยู่นะน้องหวานเจี๊ยบอะ ยูซื้อไอซื้อ
เออ
อาจารย์เอกบอกจริงหรือเปล่าอาจารย์เอกโทรไปถามสูตรอ้าวกูก็ซื้อว่ะ
พี่หวานเขาซื้อรถตามอาจารย์เอกมันยังไงอาจารย์เอกเราไปป้ายยาเขาหรอ
ฉันไม่ได้ป้ายยาเลยนะ คือเรื่องของเรื่องอะรถฉันน่ะมันเสียบ่อยนางก็เลยบอกซื้อใหม่เถอะซื้อใหม่เถอะทีแรกก็เอ้า มันยังเพิ่งห้าปีเองนะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ยังได้อยู่
โอ้มันยังได้อยู่แต่สุดท้ายแบบนางก็หนักเกิน ฉันก็เลยเปลี่ยนนางก็เลยบอกอ้าวถ้าเปลี่ยนฉันก็เปลี่ยนด้วยอ่ะอยู่ๆนางก็จะเปลี่ยนตามฉันว่ะ
เออ เออ มีการคุยกันไหมว่าจะเอารุ่นอะไรอะไรยังไง
ก็นางก็พูดของนางไปเรื่อยแล้วฉันบอกไม่เอาฉันจะเอารุ่นนี้แหละ
เออ
เอออันนี้แหละ
สุดท้าย สุดท้ายก็เอาเหมือนกัน
สุดท้ายก็เอาเหมือนกันงี้งานนางก็ไปจองเจิงแบบเซลล์คนเดียวกันงุ่นนี
ได้ข่าวว่าปาดหน้าเค้กเราเหรอที่เราเอาก่อนเขาเอาก่อนเราเหรอ
่ นางได้ก่อนฉันแต่นางก็ไม่ได้ขับไปไหนนะ นางก็ซื้อมาจอด
สิบหก
สิบหกงานที่ประทับใจที่สุดในปีนี้เลย
ก็น่าจะเป็นร้องข้ามกำแพงตอนที่คุณแจ็คสันหวังมา คือหวานต้องขอบคุณทาง Workpoint มากๆ ที่แบบให้เกียรติหวานจริงๆจนกระทั่งเปิดมาเป็นเขาจริงๆอ่ะ อุ้ยช็อกเหมือนกันนะ
ก็ไม่คิดว่าเพิ่มใครจะเอาแจ็คสันหวังมา
ไม่คิดว่า Workpoint จะเอากูไป เหมือนนุ้ยเขาน่ารักมากนะ เขาว่าแบบไปบอกให้ให้คุณแจ็คสันนะมาจับมือทุกคนใช่ไหมก็จับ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 
เขากอด
พอถึงทางเขากอดฉัน
รักฉันไม่ได้ผิดเท่าไหร่
แล้ว confirm ว่าเขาตัวหอมจริง หวานนะยืนถ่ายรูปตอนท้ายกับเขาใช่ปะ ท้ายทอยเขาว่าขาวจั๊วะเลยเธอ
เออ moment
ไม่อยากจะพูด
ที่สุด
สิบเก้ามั้ง
moment ปลื้มใจจากเด็กๆบ้านดาวที่จำได้ที่สุดในปีนี้
หวานต้องยกให้งานแต่งแห่งปีก๊อฟนัดเลย ผู้จัดการทั้งหมดในบ้านทุกคนไม่รับงานให้เด็กในวันนั้น ต้องมาเป็นงานเช็คชื่อ
รู้ไหมว่าคุณเอมี่ไม่สบายนะ คุณเอมี่ยังมาเลย พี่ไอ้อะถ้าไม่ได้ติดว่าตั้งครรภ์แบบเยอะแล้วแล้วอยู่ที่ภูเก็ตพี่ไอ้ยังอยากมาเลย
ทุกคนตั้งใจมาก
เด็กๆตัดชุดอีก
เด็กๆตัดชุดทุกคนเสียค่าหน้าค่าผมก่อนมันไม่จ่ายให้เลย คือบ้านมิลเลียนมันดีกันตรงเนี้ยมันรักกันน่ะแบบงานเล็กงานน้อยเลยมันก็ช่วยกันแล้วหวานก็รู้สึกว่าทุกคนเต็มที่หมดเลยอ่ะพอวันนั้นน่ะอีซีนบันไดลงมาแล้วแบบพอเรากลับไปดูคลิปเรารู้สึกว่าเออแบบดีใจที่แบบเด็กๆทุกคนมากันหมดเลยแม้กระทั่งน้องพี่พีอ่ะเสร็จงานอ่ะ
วิ่งมาเลย
ก็ยังตามมาตอนที่น้องพิมพ์ร้องน้องพิมพ์ก็ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลย
smooth สวยงาม
ใช่ต้องขอบคุณทุกคนในงานวันนั้นขอบคุณเด็กๆบ้านมิลเลียนขอบคุณตัวแม่บ้านมิลเลียนด้วยหรือแก๊งผู้จัดการทุกคนที่แบบทำให้งานของพี่ก๊อฟเนี่ยก็เหมือนกับขอบคุณงานตัวเองเลย
เราภูมิใจไงเราภูมิใจ
เออแต่เราภูมิใจที่เราเห็นวันนี้
ในการจัด
แม่แม่ของน้องต้นช่างทำผมอ่ะจะพูดเสมอว่าที่เขามีการแต่งงานวันนี้ได้อะเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยไปกระเซาเย้าแหย่เขาแต่งกันตลอดเวลา สงสัยแล้วว่าก็แหย่บ่อยจนพี่นัทก็ไปถามก๊อฟว่าสรุปเราต้องแต่งใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย กูเลยจะร้องไห้
ประทับใจ
อ่าพี่กอฟพี่หวานเขาพูดถึงพี่กอฟไปว่างานแต่งพี่กอฟคือเป็นศูนย์รวมบรรดาวใช่นินทา recap กันนินทาเลย
จริงไม่ใช่แค่พี่หวานที่ชอบแบบนี่ก็คือเป็นความประทับใจของตัวเราเองด้วยที่ว่าแบบว่าเด็กบ้านเราหรือคนในบ้านเราแบบมันดูรักกันจริงดูรักกันแบบว่า พอวันรวมตัวถึงวันรวมตัวไม่มีใครอีดออดคนเต็มใจที่จะมาแล้วแบบวันนั้นเป็น moment งานแต่งงานของเราใช่ปะเรารู้สึกว่า
เนี่ยพี่ชมก็มาพี่มอก็มาพี่คริสก็มา
พี่ดิวที่เลี้ยงลูกก็มาทุกคนคือแบบ
พี่ไอซ์ที่แบบอุ้มท้องก็คือก็คือแบบว่าเออฝากบอกว่าเออแบบไม่ไหวจริงๆก็คือเขาก็ยังใส่ใจแบบในความรู้สึกเราเลยแล้วก็รู้สึกว่า เออทุกคนดูแบบ รักกันความเป็นบ้านดาว
แล้วพอพี่หวานมาเป็นแม่งานอีกดีแล้วก็ยิ่งแบบ
ยิ่งซึ้ง
เพราะว่ามันมีช็อตที่ว่านางแอบอยู่ดีนางแอบไปทำนู่นนี่นั่นของนางคนเดียวโดยไม่ให้บอกเราไม่บอกเราเลยเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นวรรคเป็นเวรในการแบบเกณฑ์ไพร่พลนะคือแบบต้องให้เขาเลยก็รู้สึกว่า
ปี
ปีใหม่มีอะไรอยากบอกพี่หวาน
ขอบคุณ ในทุกๆเรื่องที่ทำให้เราได้แบบว่ามาโคจรเจอกันมี moment ทั้งดีๆและไม่ดี <laughs> มันคือความสุขอะมันคือการเรียนรู้ของกันและกันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออบ้านดาวไม่ว่าจะเป็นพี่หวานพี่แอมไม่ว่าจะเป็นพี่ยอดพี่โจอะไรเงี้ยมันและเด็กๆทุกคนอะไรเงี้ยมันคือแบบ มันคือ moment ที่ดีแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือความเป็นบ้านดาวแล้วก็อยากจะบอกพี่หวานว่า Happy New Year มีความสุขมากๆนะคะก็ทำอะไรก็คิดว่ามันปังอยู่แล้วแหละก็อย่าลืมน้องคนนี้ละกันตลอดไปนะจ๊ะคู่หู buddy สถานการณ์ของชาติ
ตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบสี่ แล้วค่ะเขาก็จะมีประตูมากมายเลยนะคะ
แล้วซึ่งเขาบอกว่าเราอะสามารถเปิดประตูเข้าไปแล้วออกมาเนี่ยเราไม่รู้แล้วนะเปิดเข้าไปเราจะเจออะไรที่อยู่ในฉากตรงนั้นนะคะเดี๋ยวใช่เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าเขาบอกอันนี้สวย
ตอนนี้เป็นฉากนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวหวานจะเข้าไปแล้วเราออกมาดูว่าเราจะเป็นฉากไหน หนึ่งสองสาม นี้ตอนนี้มันอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วค่ะหวานเป็น Little Mermaid แล้ว
นี่ประตูไว้อยู่
เลิฟหลอด
สิบสามวันเกิดหวานเลยวันเลขสิบสาม
เรื่องที่ทำให้เฉียดตายในปีนี้
เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยคุณคน
กำลังจะไปทำงานเมื่อวานนี้หวานก็หยิบเสื้อของหวานเนี่ยวางเอาไว้แล้วว่าจะใส่อันนี้
หันไปหยิบกางเกงแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วพอหวานหันกลับมาอีกทีนึงอ่ะ มันหมุนหมดเลยทุกอย่างหมุนหมดเลยแล้วหวานก็ล้มลงไปโพะลงไปเลยแล้วหัวหวานนะดีเดชะบุญที่แบบชุดอยู่ชุดหนึ่งเป็นนมๆแบบวางเอาไว้อยู่แล้วหวานก็เลยฟาดไปที่ตรงนั้นซึ่งหวานก็ตกใจแล้วหวานก็เลยลุกขึ้นมาแล้วหวานก็นั่งแบบนั่งงงๆอ่ะเพราะทุกอย่างมันหมุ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 นอย่างเงี้ยอุ้ย เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันหรือเปล่าเพราะว่าหวานนะเคยเป็นมาแบบหลายสิบปีก่อนเลยอ่ะก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลพอไปพบคุณหมออ่ะเขาเรียกว่าตะกอนหรือตะอะไรสักอย่างนึงอ่ะมันหลุดหมอบอกว่ามันเป็นการหลุดแบบเฉียบพลันเหมือนมันคงหลุด แล้วมันคงกลับเข้าที่แล้วให้ระวังไว้อย่าก้มๆเงยๆเร็วๆยังจำได้นี่ชื่อไผ่ชื่อเกรซอยู่ คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงกับเฉียดตายหรอกแต่หวานไม่รู้ว่าถ้าสมมตินะวันนั้นน่ะหวานไปล้มฟาดโดนอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะแล้วแบบเราหลับไปเลยอยู่ในห้องคนเดียวอย่างเงี้ยมัน มันก็คงจะแบบอันตรายอะไรเงี้ยสิบ
ปีแห่งการมูเตลูถือว่าสำเร็จผลไหมในปีนี้
คือหวานนะแค่รู้สึกว่าใครบอกว่าทำอะไรดีอ่ะหวานก็ไปทำแต่หวานนะไม่รู้ตัวนะว่าหวานได้ในสิ่งที่หวานขออะไรเงี้ยหรือเปล่าจนกระทั่งหวานนะไปหา พระอาจารย์ที่เชียงใหม่พระอาจารย์ถามเลยว่าเธอไปทำบุญที่ไหนบุญเธอแบบเยอะมากเราก็แค่ไหว้พระแล้วเพื่อความสบายใจก็ถือว่าเราไปสักการะในแต่ละที่
แล้วก็เหมือนแบบอุดบุญเราไปเรื่อยๆ
เขาเรียกว่าอุดบุญเลยฮะ เสริมบุญเออถ้าได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเออถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราก็เราก็ทำดีเราไม่ได้คิดร้ายอะไรเงี้ยก็โอเค ยี่สิบสอง
เดือนไหนของปีที่รู้สึกว่ามีเรื่องน่าจดจำที่สุด
หวังว่าก็คงเป็นเดือนเกิดหวานและเดือนตุลาคมนอกจากที่เป็น วันเกิดของหวานแล้วใช่ไหมคะก็เป็นวันที่หวานได้ไปปารีสอีกครั้งหนึ่งกับพี่ชมแล้วก็น้องพีพีแล้วก็พวกป้าบีอาจารย์เอกพี่เพลิร์นพี่ลิศพี่ป้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าว่ามันก็ถือว่าเป็น moment ที่ดีเลยแหว่งวันเกิดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่มีคนนึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่เขานึกถึงและขอบคุณที่ในทุกๆปีอ่ะหวานยังมีคนเหล่านี้อยู่รอบรอบตัวและที่สำคัญคือคุณแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่อะไรเงี้ยทุกปีวันเกิดหวานนะหวานก็จะไปหาเขาแล้วก็ให้เขาอวยพรวันเกิดเราอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่ว่าอย่างน้อยสุดนะ เขาก็ยังอวยพรเราได้ในปีนี้ปีหน้าเราก็ยังอยากจะให้เขาอวยพรให้เราอีกให้เขารู้ว่า วันนี้เป็นวันเกิดเราอะไรอย่างเงี้ยหวานก็ถือว่าหวาน happy แล้ว
ให้มีความสุขนะ แล้วให้โชคดีนะ หวังอะไรสมหวังนะ
เพราะว่าก็เห็นมันเกิดก็ไปกินข้าวกับใครหรือเปล่า
เออก็นั่นแหละก็แบบก็ดีใจแหละเออก็ตอนเช้าเจอแม่ตอนตอนเย็นเจออีกคนนึงก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่แบบเป็นอีกปีที่มีเขาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
แย่งแรงกับใส่เสื้อเลยอ่ะ
ฮ่า
ปีนี้ move on จากอะไรได้บ้างคะ
หวานไม่เคย move on จากอะไรได้เลยพี่แอมพี่ยอดพี่โจจะด่าหวานเสมอว่ามึง move on เป็นวงกลม ถ้ามันไม่สุดจริงๆอ่ะหวานเดินออกมาไม่ได้จริงๆเพราะถ้าเดินออกมาแล้วมันก็จะกลับเข้าไปอีกเนี่ยทุกวันนี้เดินเดินออกมากลับกลับไปไปมามาเนี่ย สี่ห้าหกรอบแล้วหวานเลยคิดว่าครั้งเนี้ยถ้าสมมติว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเอาให้ดีที่สุดแล้วก็ move ออกมาให้ได้อย่างเงี้ย
พี่หวานเขาพูดถึงความรักของเขาเอาเป็นวงกลมพี่หวานได้มาบอกแวะอะไรพี่แอมบ้าง
วงกลมก็คือพูดง่ายๆเลยว่าครั้งนี้ต้องขออนุญาตเออ พี่อ้อยและพี่ชอตจริงๆนะคะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนที่เรากินหม่าล่าจำได้ไหมจนปัจจุบันยังไง
ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือเป็นวงกลมนับหนึ่งยังไงก็คือนับหนึ่งอยู่อย่างนั้นเราอยู่ในที่ของเรา ที่ของเราไม่มีใครสามารถแบบมาของได้เรายืนหนึ่งในที่ของเรา
เพราะฉะนั้นก็ให้พี่หวานยังไงดีปีนี้
ก็วงกลมต่อไป
วันนี้แค่แบบเอาวันนี้แต่ก่อนมีพี่แอมคนเดียวเป็นวงกลมเดียวเดี๋ยวนี้ก็มีพี่โจมาเป็นอีกวงกลมนึงแล้วก็จะมีคนอื่นเป็นวงกลมก็ถือว่าแบ่งเบาแบ่งเบาภาระกันไป
ก็สิ้นปีแล้วขึ้นปีใหม่แล้วนะคะในนามของ แอมโจ Friday นะคะ แอมโจ Club Friday นะคะก็จะบอกว่าสุดท้ายก็อวยพรให้พี่หวานคือพี่หวานก็ประสบความสำเร็จแล้วนะในฐานะเออผู้จัดการเซเลบดาราเหลือเรื่องเดียวเลยเรื่องความรักสมหวังในสิ่งที่แบบพยายามหมั่นเพียรพยายามทำทุกอย่างแล้วก็อยากให้หวานอะ เห็นค่าของตัวเองอย่าไปด้อยค่าตัวเองนะคะตรงจุดนี้เพื่อนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ Hwanjeab ถ้าจะให้พูดถึง มุมมองความรักของคุณ Hwanjeab ในปีนี้นะคะสมการ move on เป็นวงกลมของป้าหวาน
หลายวงซ้อนกันวนไปวนมาวนไปวนมา
ทำหน้าที่รับบทนางที่ปรึกษา นางโทรหา นางพูดคุยแบบเราก็แนะนำไปตามเรื่องตามราวเพราะเราก็ทำหน้าที่เป็น supporter ที่ดีเราก็บอกกับเขาเสมอว่า สุดท้ายแล้วแต่เขาเลยลุยก็ลุยอยากจะ move on ก็ move on ก็สนุกดีนะคะ อืมก็เป็นกำลังใจให้ Hwanjeab ตลอด move on รอบต่อไปก็ วงใหม่แค่นั้นเองค่ะไม่สี่ไม่จัง
มาเมามอยต่อดีกว่าค่ะ สิบสอง
สิบเรื่องที่ทำให้ใจหายใจคว่ำที่สุดแห่งปี
น่าจะเป็นเรื่องการที่พี่ยอดกลับไปอยู่ที่ตะกั่วป่าเอาพูดตรงๆนะสำหรับหวานกับยอดอ่ะ โอ้ยร้องไห้เลย ยอดเหมือนเป็นเพื่อนคนแรก ของหวานตั้งแต่อยู่ในห้างอะไรเงี้ย
มันก็เหมือนมันผ่านมาเยอะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันไปกินไปนอนด้วยกันไปบู๊ไปบุ่นด้วยกัน
แอบตามไปดูผู้ชายว่ากินข้าวกับใครอะไรเงี้ยยอดก็ไปกับหวานอะไรเงี้ยณวันที่ยอดโทรมาบอกอะทั้งหวานกับแอมอะพยายามบอกว่ายอดทุกอย่างมันมัน balance กันได้ยอดไปทำตรงนั้นได้แล้วยอดก็ทำอาชีพนี้ได้เหมือนเดิม support ยอดเสมออะไรเงี้ยแต่ว่ายอดก็บอกเออเขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจแล้วอะไรเงี้ยว่าเขาจะกลับไปทำอาชีพช่างทำผมที่ตะกั่วป่าบ้านเขายอดจากุซ่าสตูดิโอของเขาอะนะคะณวันที่เรากลับไปเพื่อถ่ายสับปากหวานเจี๊ยบวันที่เราไปเยี่ยมยอดที่ร้านอะเราเห็นยอดมีความสุข ในแบบที่ยอดเขาอยากมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่โจเขาพูดว่าบางทีสิ่งที่ยอดทำตอนเนี้ยอาจจะมีความสุขมากกว่าพวกเราที่อยู่ตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งหวานเชื่อว่าตอนเนี้ยยอดอ่ะมีความสุขในแบบที่ยอดเป็นแล้วอะไรเงี้ยหวานกับทุกๆคนอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้แล้วขอให้ยอดทำให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยแล้วถ้าวันไหนแบบอยากจะกลับมาทำงานตรงนี้พวกเราทุกคนพร้อม support ยอดเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็กลับมาได้เลยใช่ อ่ะไม่หลอกค่ะ
ก็คิดมานานแล้วคิดมาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าจะกลับมาเปิดร้านที่บ้านพอดีมันได้จังหวะเวลาก็เลยโทรบอกเพื่อนว่าอ่ะกลับอยู่บ้านแล้วนะชีวิตตอนนี้ก็ happy ดีแน่นๆทุกวันว่างๆเพื่อนแวะมาหาบ้างนะแต่เดี๋ยวเพื่อนว่างเพื่อนแวะขึ้นไปกรุงเทพ
แปด
ตำนานบทใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้
ในปีนี้หวานได้ทำอะไรหลายๆอย่างมากใช่ปะได้ถ่ายคลิปของซัมซุงเอยที่เป็นมาดามฟินก็คือได้ถ่ายคู่กับลูกดิวแล้วคือชุดก็คือแซ่บมากก็คือโป๊สุดๆแล้วรูปออกมาก็คือสวยมากชุดที่หวานใส่จริงๆแล้วว่าน้องหนุ่มอ่ะเตรียมไว้ให้น้องดิวใส่นะแต่ว่าดิวใส่แล้วหลวมแต่พอหวานใส่แล้วชุดพอดีว่ะหวานก็คือภูมิใจอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทางมาดามฟินด้วยที่แบบให้โอกาสหวานได้เป็นพรีเซนเตอร์ เจ็ด
เจ็ดปีนี้ถือว่าสุขหรือทุกข์มากกว่ากัน
คือหวานว่าจริงๆนะมันไม่มีใครมีสุขทุกวันทุกทุกวันหรอกมันก็สลับสลวนโกเลโกเลกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่หวานแค่รู้สึกว่าวันที่หวานมีความสุขหวานก็รู้สึกว่าหวานก็ดีใจที่วันนี้มันมีความสุขแต่ถ้าวันที่หวานมีความทุกข์หวานขอได้พูด
หวานขอได้โทรไปหาใครพี่แอมโทรหาพี่โจอาจารย์เอกโทรหาน้องหนุ่มโทรหาใครอย่างเงี้ย
แล้วพอระบายระบายไปปุ๊บอะมันมันก็ดีขึ้นแล้ววันที่เรามีความสุขเราก็จะเสพกับความสุขนั้นให้เต็มที่เพื่อที่ว่าวันที่เราทุกข์เราก็จะได้นึกถึงวันที่เรามีความสุขมันก็จะ balance กันไปมันก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่หวาน เอออยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน สิบห้า
ร้านอาหารที่เจอในปีนี้แล้วจึ้งใจที่สุดสำหรับพี่หวาน
ร้านหมูย่างเกาหลีที่ประเทศเกาหลีหวานเป็นคนไม่กินหมูสามชั้นเลยนะทุกคนแต่ว่าหวานไปกินร้านนี้เนี่ย หวานสั่งหมูสามชั้นมากินแบบหลายชิ้นมากแต่หวานไม่รู้ชื่อร้านนะอร่อยมากอร่อยมากและทั้งร้านหมูมีชนิดเดียวคือหมูสามชั้นใช่แล้วน้ำจิ้มก็ดีโอ้ยอยากกินอีกเดี๋ยวหวานจะกลับไปเนี่ยจะกลับไปกินอีกจริงๆสิบแปด
เรื่องที่เป็นไวรัลที่สุดในปีนี้
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้รู้เองนะคะแต่ว่าทีมงานอ่ะเขาบอกว่าเป็นคลิปที่หวานไปออกรายการพี่คิมแล้วก็พูดถึงพี่ชมอะไรอย่างเงี้ยกับการที่ให้โอกาสหวานได้ก้าวมาทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคนแชร์เยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งรายการเขาก็ไม่ได้ให้หวานดูคำถามก่อนนะเนอะเราก็พูดไปตามความรู้สึกซึ่งพี่ชมก็ให้โอกาสจนหวานก็มีนักแสดงหลายๆท่านแล้วก็แบบเพื่อนๆหลายๆคนที่เราเอามาทำเป็นผู้จัดการได้เลยก็มันก็ต้องมาจากพี่ชมทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยทำทุกอย่างในชีวิตได้อย่างมีความสุขก็ก็เพราะอาชีพนี้ต้องขอบคุณพี่ชม ยี่สิบเอ็ด
เรื่องที่เรารู้สึก unlock หลังจากที่ค้างคาใจมานานมีไหมพี่หวาน
หนึ่งปีที่ผ่านมาหวานกับน้องหนุ่มอ่ะไม่คุยกันณวันนี้หวานกับน้องหนุ่มก็กลับมาคุยกันแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการ unlock ตัวเองนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดความเจ้าเข้าใจผิดกันแหละสุดท้ายแล้วว่าหวานมองไปในอดีตอ่ะคือน้องหนุ่มก็คือเป็นคนที่ดีกับหวานมากแล้วก็รักหวานมากโอเคทุกคนมันมีความผิดได้ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ในสำหรับหวานหวานมองว่าน้องหนุ่มอาจจะผิดแต่มันไม่ได้ผิดจนแบบโอ้ยจะให้อภัยกันซะไม่ได้เลยก็กลับมาคุยกันเถอะทุกๆคนก็จะได้สบายใจด้วยอะไรเงี้ยเวลาไปทำงานรวมกันก็ได้จะได้ happy กันอะไรเงี้ยวันเกิดหวานหวานก็โทรหาน้องหนุ่มแล้วหวานก็ถามน้องหนุ่มว่าไม่คิดจะอวยพรน้องหวานหรอเขาก็บอกเอาน้องหวานก็แบบปีที่แล้วก็คืออวยพรไปแล้วน้องหวานก็คือแบบไม่ repost story เขาอะไรอย่างเงี้ยหวานบอกอ่าไหนไหนมาดูซิเขาก็เลยลง happy birthday เราแล้วเขาก็ลงของปีที่แล้วให้เราดูอีกทีหนึ่ง ก็ก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหวานค่อนข้างรู้สึกว่าพูดง่ายๆเราก็เป็นคนทิฐิเรารู้สึกว่าเราไม่ผิดเราไม่จำเป็นต้องขอโทษพี่ชมอ่ะเขาเคยสอนหวานไว้คำหนึ่งสมัยก่อนเลยอ่ะคนเรามันไม่จำเป็นต้องว่าคนขอโทษก่อนเนี่ยเป็นคนผิดนะ แต่คนที่ขอโทษก่อนหรือคนที่ยอมให้อภัยคนอื่นก่อนนะมันหมายความว่าเราข้ามเรื่องสิ่งเหล่านั้นนะได้ก่อนเขาเท่านั้นเอง
เพื่อนอีกคนนึงด้วยใช่ไหมพี่หวานที่เคลียร์
ใช่อีกคนนึงเนี่ยร้องไห้เลยค่ะ
ทิชชู่
มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยหวานแค่รู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นแบบนั้นเลยเราก็ทิฐิด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ รู้สึกว่าแบบเราไม่ผิด ทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยผ่านเวลาไปสองปีแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกันอะไรเงี้ยก็มาเคลียร์กันว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็พูดว่าเขาขอโทษเราไปแล้วไงอะไรเงี้ย เอาไปกันใหญ่แล้วพูด มันก็ฝังใจเราอะไรอย่างเงี้ยแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเขาควรจะ action อะไรไปมากกว่านี้สิทำไมเขาถึง นิ่งไปเลยเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกเราเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมาคุยกันมันก็เกิดความเข้าใจกันแหละคือถ้าอยากจะด่าอะไรเขาก็คือด่ามาเลยด่าแล้วก็แบบก็คือขอให้หายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างกรณีน้องหนุ่มก็คือพอเกิดเรื่องปุ๊บหวานก็ไม่พูดเลยน้องหนุ่มก็คงไม่รู้จะเข้าหาหวานยังไงอันนี้ก็เหมือนกันพอเกิดเรื่องปุ๊บหวานก็หายไปเลย เขาก็คงไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดช่องว่างแล้วมันก็ห่างกันไปมันก็กลับมาดีกันไม่ว่าจะด้วยยังไงก็ตามหวานก็รู้สึกว่าเออหวานก็ดีใจที่แบบทั้งสองคนกลับเข้ามาอยู่ใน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 ชีวิตเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยทั้งน้องหนุ่มด้วยแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ย
พี่หวานเล่าว่าเออเรากลับมาเคลียร์ใจกันเมื่อปีที่ผ่านมาพี่นิวเป็นไงบ้างคะ
เออ
ยังไงเดี๋ยวไม่ได้มีปากเสียงไม่ได้ทะเลาะอะไรกันรุนแรงมันเป็นเรื่องแบบเรื่องผัวเมีย
เออแบบนั้น
กระจิกอะไรอย่างเงี้ยอยู่หยิมแบบ feel เรื่องผัวเมียอะไรอย่างงี้เองก็ดีที่กลับมาคุยกันแล้วก็คุณ Hwanjeab เขาก็น่ารักเขาก็โทรมาหาหนุ่มมาคุยกับหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราเราเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีอะไรติดใจต่อกันอยู่แล้วคือถ้าสมมติว่ากลับมาคุยก็คือคุยเหมือนเดิมทุกอย่างมันต่อกันเหมือนเดิมแบบเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยเออไม่คือเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันแบบมันไม่ได้โกรธมันไม่ได้เคืองไม่ได้อะไรแค่อารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ยเขาคือเข้าใจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ปี สองพันยี่สิบสามอยากบอกอะไรพี่หวานไหมคะในปีนี้
ก็ น้อง Hwanjeab ก็เป็นคนดีของทุกๆคนแบบนี้แหละเหมือนเดิมตลอดไปแล้วก็ทำอะไรก็ลองแบบลองใช้สติลองคิดดูลองตึกตองดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ละอย่างที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยกลับมาคุยกับน้อง Hwanjeab ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าน้อง Hwanjeab ก็คือเป็นคนที่น่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับเรานะแต่เมื่อก่อนก็คือน่ารักกันแหละแต่บางทีมันก็จะมีแบบว่าเราก็เหมือนมันจะมีช่วงปะทะอารมณ์กันอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เราก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันหมายถึงว่าตัวเราเองนะก็ก็แบบมันก็เลยแบบว่า
มีการ
ขัดขัดมีการอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนนี้ก็เราก็พยายามแบบว่าเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมเมียเนาะ
สิบเอ็ด
สิบซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่ทัดใจที่สุดในปีนี้
อ่ะหนังญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นชื่อเรื่องอะไรนะขึ้นชื่อเรื่องให้นะเรื่องเนี้ย
คีย์สั้นๆเลยนางเอกของเรื่องเนี่ยเขาเป็นโรคที่แบบสมมติวันนี้เขาทำอะไรก็ตามถ้าเขาหลับปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาลืมเลยว่าเมื่อวานเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะแล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงอ่ะแล้วพอไปดูเต็มๆอ่ะโอ้โหแบบ ต้องปรบมือให้คนเขียนบทจริงๆมันทำให้รู้เลยว่า ต่อให้สมองเราลืมอ่ะแต่ใจเราอ่ะมันไม่เคยลืมอ่ะเออหวังว่าเขาทำดีมากอ่ะเรื่องเนี้ย สี่อ่ะสี่ปะ
เหตุการณ์ไหนที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาที่รู้สึกว่าไม่อยากกลับไปเจออีก
การเป็นโควิด
แน่นอน
ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรนะคะก็คือรู้ว่าเราก็รักษาหายแต่เกลียดการเป็นโควิดตรงที่ต้องอยู่คนเดียว
เนี่ยเป็นคนไม่ติดบ้านเลยมันต้องกักตัวอยู่ในบ้านห้าวันสิบวันอ่ะ
แล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรหรอไถ่จนมือแสบไปหมดแล้วว่าการอยู่คนเดียวมันทรมานอ่ะ สิบเจ็ดอุ้ยเลขสิบเจ็ดดีจังเลยค่ะ
ปีในปีนี้ลูกๆบ้านดาวค่ะใครทำงานหนักหน่วงที่สุด
หวังว่าจริงๆแล้วทุกคนก็หนักพอๆกันแหละอย่างพี่ชมก็คือรับงานน้อยลงใช่ไหมพี่พี่ดิวก็เพิ่งคลอดปันปันก็ทำงานเยอะปันปันกลับมาถ่ายซีรีส์เยอะแต่ว่าปีนี้หวานให้อีพี่คริสมันเจอทั้งลากแก้วมาม่าโกโก้ Intern in My Heart สามเรื่อง
แล้วก็แต่จะอีเวนต์ไหนจะรายการ The Two รายการ Tower of Love
อะไรอย่างเงี้ยคืออีพี่คริสคือติวติวติวไอพี่คริสเขาอึดเขาไม่ชอบอยู่บ้านติดต่องานพี่คริสได้เลย เจ็ดวันสิบสี่วันยี่สิบห้าวันพี่คริสทำได้หมดแล้วเดี๋ยวปีหน้าเขาก็ทำโปรเจกต์ใหม่อีกนะ ก็ฝากติดตามโปรเจกต์กับรายการใหม่ของเขาด้วยอะไรเงี้ยหวานคิดว่าทุกคนมันก็คงแตกหนักแตกต่างกันไปแหละอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำงานมีงานกลับมาได้ทำงานทุกคนก็น่าจะดีใจแหละ
ใช่ค่ะปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยก็คือทำงานหนักมากจริงๆจริงๆคิวมันไหลมาจากโควิดแล้วก็มันก็มาชนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยก็สู้แหละแล้วมันก็ผ่านมาแล้วแล้วพี่หวานก็รู้อยู่แล้วว่างานหนักแค่ไหนคริสก็สู้อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณพี่หวานมากที่ช่วยจัดตารางแบบ ให้มันไม่ไม่เจ็ดวันแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณที่ดูแลสุขภาพจิตคริสด้วยนะยังไงก็รักพี่หวานนะขอให้ปี สองพันยี่สิบสาม ของพี่หวานเนี่ยพี่หวานมีความสุขมากๆแล้วก็อยู่ทะเลาะกับฉันตลอดไปนะคะ
ยี่สิบสาม
ให้พี่หวานนิยามปี สองพันยี่สิบสองของพี่หวานว่าเป็นปีแห่งอะไร
หวานรู้สึกว่าเป็นปีที่หวานมีแต่เรื่องยินดีนะอ่ะมีอาบิเกลเกิดขึ้นมีไซรัสเกิดขึ้นอย่างพี่ไอซ์อย่างเงี้ยก็กำลังจะคลอดละว่ามันเป็นปีแห่งความ น่ารักมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อะไรอ่ะหกหรือเก้า
ครั้งที่แล้วเราเก้า
เหลือหก
เรื่องที่รู้สึกพีคที่สุดในปีนี้เลย
หวานว่าคงไม่มีเรื่องไหนที่พีคเท่ากับการที่ลูกดิวของดิฉันโทรมาบอกว่าตั้งท้อง คือตอนนั้นคือสุดไปเลยอ่ะท้ายแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาตั้งใจจะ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 ตั้งท้องนะไม่ใช่เขาไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยอะถ้างั้นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยโอเคดิวบอกพี่หวานก่อนแม่ดิวอีกนะอะไรอย่างเงี้ยหวานเลยบอกโอ๊ยตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ทุกวันนี้ก็คือดีใจที่แบบเห็นอีกก้าวหนึ่งของดิวก็ดีใจที่ที่เขาโตมาเป็นแบบนี้
เซอร์ไพรส์ก็ถ้าจะ recap นะคะของพี่หวานก็คือถามว่าทำไมดิวถึงเลือกที่จะบอกพี่หวานเป็นคนแรกว่าโอเคเราท้องใช่ไหมเอาจริงๆนะสำหรับดิวแล้วอะดิวกับพี่หวานเองเราสองคนก็เป็นคู่คู่ฟัดคู่รักคู่กัดกันมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาอะไรใดๆก็ตามในชีวิตเราเงี้ยเราก็จะมีเขาที่คอยอยู่ข้างเราเสมอในทุกๆครั้งที่เกิดเรื่องหรือมีอะไรอย่างเงี้ยพี่หวานก็จะเป็นคนเดียวที่ต่อให้จะทะเลาะกับดิวยังไงเขาก็จะกลับมาดังนั้นพอมันมี ข่าวดีหรือว่ามีอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องดีที่น่ายินดีอ่ะเราก็เราก็อยากจะบอกเขาเป็นคนแรกๆที่สำคัญคือในความรู้สึกของเราอ่ะเราก็มีแม่เราที่มันเป็นแม่จริงๆอะนะแต่สำหรับพี่หวานเราก็รู้สึกว่าเรานับเขาเป็นคนหนึ่งที่เราก็เคารพคล้ายแม่เพราะเส้นทางของชีวิตดีกว่ามันจะมีวันนี้มันก็ค่อนข้างแบบว่าเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยคือถ้าไม่มีเขามันก็ไม่มีเราในวันนี้ดังนั้นก็ให้ความสำคัญกับเขามากก็เลยบอกเขาคนแรกๆค่ะ
สอง
เรื่องที่ก้าวข้ามผ่านได้ทำให้เราโตหนึ่ง step ในปีนี้
ก็คงจะเป็นเรื่องที่เรารู้จักกันการให้อภัยแหละเราก็อาจจะคิดมัวแต่คิดว่าเราไม่ผิดเราไม่ผิดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราลืมมองไปว่ามันไม่ว่าใครจะผิดจะถูกยังไงอะสุดท้ายแล้วมิตรภาพมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าอะไรเงี้ยถูกปะมันก็เป็นคนดีที่อยู่รอบตัวเราแล้วทำไมเราถึงจะต้องไม่ให้เขาอยู่กับเราอะไรเงี้ยเป็นอีก step หนึ่งที่หวานชนะใจตัวเองได้อะไรเงี้ยหนึ่ง
คนที่อยากขอบคุณมากที่สุดในปีนี้ค่ะ
หวานคิดว่าก็น่าจะเป็นคุณแม่แหละเวลาที่เรามีปัญหาเนาะ คือเราก็จะกลับไปหาแม่หรือเรามีความสุขเราก็จะไปหาแม่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับแม่หวานจะรู้สึกว่าเออแบบเราก็อยากจะเก่งให้ได้ครึ่งหนึ่งของแม่เราอะไรเงี้ยเขาไม่ต้องพูดอะไรเยอะๆแต่ว่าพูดอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะเราก็เราก็สบายใจแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ เออเราก็อยากขอบคุณเขาที่แบบทุกวันนี้ยังมีเขาอยู่ในชีวิตแล้วก็ให้เราได้โทรไปคุยให้เราได้คิดถึงให้เราได้แบบอยากจะซื้ออะไรไปเขากินอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเราก็เราก็ดีใจแล้ว อ่ะ เลขสามค่ะคืออะไรคะ
ลุคที่ชอบที่สุดในปีนี้เลย
ก็คงหนีไม่พ้นตอนลองทุกกำแพงแจ็คสันหวังแล้วแหละโอ้โห
ฟาดมากตาฟาดมาก
กูไม่รู้พี่ป้อมเขาอดอยากในการแต่งหน้ามาจากไหน
ติดเพชรไหมลูกติดเพชรไหมติดติดติดตัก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 
คืออันนี้คือความน่ารักของพี่ป้อมกับอาจารย์เอกเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นใครเขาก็มองว่ามันคืองานแล้วเขาก็อยากทำให้เราเออทำให้เราสวยอะไรเงี้ยแล้วเราพอเราสวยอย่างเงี้ยเราก็เราก็ดีใจเลยก็ขอบคุณพี่ป้อมกับอาจารย์เอกด้วยกล้าไหมล่ะใช้ช่างใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออก็ขอบคุณที่แบบช่วยทำให้หวานแบบทุกๆครั้งที่หวานไม่ทำงานหรืออะไรก็ให้มีความมั่นใจอะไรเงี้ยขอบคุณพี่ป้อมอาจารย์เอกด้วยนะคะ
ส่วนข้อสุดท้ายขอเบรกไว้ก่อนขอแบบไปต่อตรงจุดเสี่ยวสุดในของนี่เลย
สุดเสียวว่ะ สุดเสียวสุด
จำได้แล้วลุคนานทีแรกฉันไม่ได้ทำผมทรงนี้นะแต่คิดไปคิดมาเอ๊ะคล้ายเหมือนน้อง Hwanjeab จะเป็นแขกรับเชิญซะเองฉันก็เลยไม่เปลี่ยนทรงแล้วก็โอ้โห makeup ขนาดนั้นนะคะฉันทางฉันก็ต้องแบบต้องหลบไหมก็ต้องหลีกให้นางนิดนึงมาแค่นี้ก็ฉ่ำแล้วนะน้อง Hwanjeab ฉันถ่ายเองอะฉันฉันไม่สวยเลยบอกตรงๆ
อ่ะข้อสุดท้ายคืออะไรคะ
อยากอวยพรอะไรแฟนๆสับปากหวานเจี๊ยบบ้าง
อ๋อโอเคก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณ แฟนๆแล้วก็คนติดตามรายการสับปากหวานเจี๊ยบของหวานมาโดยตลอดนะคะ อาจจะมีคลิปที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณแล้วก็หวังว่าจะให้โอกาสทีมสับปากหวานเจี๊ยบแล้วก็ Hello ICECREAM เนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วขอขอให้ปีใหม่นี้ขอให้แฟนๆทุกคนเนี่ยมีความสุข
มีเงินทองมากมายทำงานก็ดีทำอะไรก็ดีทำให้ทุกอย่างดีมีความสุขไปหมดเลยนะคะ หวานกับทางรายการสับปากหวานเจี๊ยบจะเป็นกำลังใจทุกคนเสมอค่ะ
นี่นะคะทั้งหมดก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ของหวานนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ มันก็มีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งทุกข์นะคะ อย่างไรก็ตามอยู่กับมันแล้วก็ใช้ชีวิตกับมันไปให้ทุกวันเรามีความสุขในแต่ละวัน ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วหวานก็จะมีความสุขด้วยเช่นกันค่ะ ฝากรายการสับปากหวานเจี๊ยบแล้วก็ฝากรายการต่างๆของ Hello ICECREAM ด้วยนะคะ ดูกันไปยาวๆไปเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย